ชายแดนกันบ้างชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้จะมาพูดถึงกลุ่มคนที่พยายามลักลอบเข้ามายังคงมีข่าวให้เห็นทุกวันก่อนหน้านี้เราอาจจะบริโภคข่าวสารในเรื่องของความวุ่นวายในปราสาทแต่ละปราสาทไปแล้ว
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มคนที่พยายามลักลอบเข้ามาเนี่ยก็ยังคงมีทุกวันทุกวันเช่นกันเช่นเดียวกับข่าวนี้ครับกองกำลังบุรพาเนี่ยเขาไปลาดตระเวนแล้วก็ไปพบผู้หญิงไทย2คน
อืม
พอพบผู้หญิงไทย2คนเนี่ยก็คุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปก็ยอมรับแหละว่าเป็นมิจฉาชีพที่ไปทำงานฝั่งนั้นจริงๆตอนนี้พยายามที่จะเข้ามาในประเทศไทยเพราะอ้างว่าถูกหลอกแต่เมื่อเจ้าหน้าที่จับกุมตัวแล้วก็มาตรวจสอบว่าคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้
อืม
เป็นใครมีคดีอะไรบ้างพบ38คดี
โอ้
แบบยาวๆครับ
โอ้โฮ
ไปชมภาพพร้อมกันเลยนะครับ
คนไทยหรือคนกัมพูชา
ปะกันยังไม่เริ่มคำถามใดๆเลยพี่เขาก็บอกแล้ว
ถูกหลอกมาค่ะพี่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ถามแต่อย่างใดนะครับกองกำลังบุรพาลาดตระเวนไปพบหญิง2คนนี้อย่างที่เราเห็นในภาพคนแรกนางสาววันเพ็ญอายุ39ปีและนางสาวออนอุมาอายุ48ปี มุดข้ามรั้วมาตามแนวเขาเรียกว่า ช่องทางธรรมชาติ
อา
ที่ใกล้ๆซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเอาลวดเนี่ยเอาลวดหนามม้วนๆๆๆว่าขึงไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังคงมีบางช่องบางจุดแต่อยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้มีการกระจายกำลังในช่องทางธรรมชาติเนี่ยจำนวนมากถี่และเยอะมีการสับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนเวรอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาเนี่ยไม่ลอดพ้นสายตาเจ้าหน้าที่แน่นอนครับเมื่อพบบริเวณฝั่งที่เดินเข้ามาฝั่งไทยบริเวณบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก็ได้สอบถามไปก่อนว่าคนไทยหรือเปล่าคนไทยหรือคนกัมพูชาก็ตอบมาว่าคนไทยค่ะ
ขึงไว้ ค่ะ เวร ค่ะ
ก็ยืนยันว่าตัวเองคือคนไทยหนูเนี่ยถูกหลอกให้ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่งกัมพูชาแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เชื่อจึงขอตรวจสอบประวัตินะครับพบไม่ได้ถูกหลอกไปทำงานแต่อย่างใดตามที่กล่าวอ้างมาว่าหนูถูกหลอกค่ะคือไม่ได้ถูกหลอกแต่อย่างใดเพราะเป็นการสมัครใจไป เป็นส่วนหนึ่งเลยนะใช้คำว่าเป็นส่วนหนึ่งของแก๊ง call center ทั้งสองคนรับสารภาพว่าเอาจริงแล้วก็มาทำงานที่ฝั่งนี้แหละเปิดบัญชีม้าเพราะได้ค่าจ้างบัญชีละ
โอ้
10,000 บาท
โอ้ๆอันนี้ราคาสูงนะ
ราคาสูงแน่ถ้าราคาสูงเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดเพิ่มสิเนาะเพราะเท่าที่เรารู้เนี่ย500 1,000 ประมาณนั้นแต่ได้
อืม 500 1,000
10,000 บาทนี่เอ๊ะทำไมเป็นบัญชีที่ราคาสูงเธอจึงบอกว่าก็ได้เปิดไปเลย3บัญชีเพราะบัญชีละ
ตัวเลขนี้
10,000 บาทที่รู้เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนทาง Facebook ชักชวน มีคนชักชวนพอมีคนชักชวนก็เลยลองสมัครดูพอสมัครก็ เดินทางไป ระหว่างการเดินทางจากนครสวรรค์มีรถมารับดูแลเป็นอย่างดีนี่ได้เงินค่าเปิด 10,000 แล้วมีแบบ service ด้วยนะ มาดูแลถึงที่มารับที่นครสวรรค์พอไปอยู่จุดชายแดนมีที่พักให้พอจะเริ่มข้ามฝั่งไปที่กัมพูชาก็มีคนมารอรับทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นมีคนดูแลตลอดเส้นทางเลยเธอบอกว่าพอเธอไปอยู่เนี่ย เธอมี3บัญชีใช่ไหม
อืม
หน้าที่ของเธอก็คือ เปิดบัญชีม้าและสแกนใบหน้าถ้าสแกนใบหน้ายอดเงินต้อง สูง
อืม
50,000 ใช่ไหม
เกิน50,000
เกิน 50,000 เราต้องถามกันก่อนเพราะเราไม่ค่อยได้สแกน <laughs> เต็มที่
เพราะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
เต็มที่เราก็คือ40หมูทอดเนาะ
ประมาณ50 70
ประมาณนั้นนะครับก็เนี่ยสแกนใบหน้าและแน่นอนว่า เมื่อก็เป็นคำกล่าวอ้างอีกแหละบอกว่าสแกนหน้าเรียบร้อยเปิดบัญชีเรียบร้อยแต่ค่าจ้างที่ได้จริงๆเนี่ยได้ 3,000
อืม
พอมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงก็เลยต้องกลับเข้ามาในฝั่งไทย พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบไปอย่างที่บอกครับ
อืม
คดีทั่วราชอาณาจักรทั่วประเทศไทยเนี่ย38 คดี
<sighs> คุ้มไหมอะ3,000กับ38คดีอะวิ่งขึ้นศาลจังหวัดไหนจังหวัดไหนแล้วแต่เขาไปแจ้งที่จังหวัดไหนเลยนะ
สำหรับคนที่กำลังแบบว่าไม่หางานทำไม่ได้จริงๆแล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือเราจะไปดีดูข่าวไว้เพราะว่าทุกๆข่าวทุกคนที่กลับมาก็จะมาบอกว่า
โดนหลอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ได้เงินอย่างที่บอกเลย
ตกนรกนะถ้าไปอ่ะ
อุ้ยแล้วไม่ใช่กลับมาง่ายๆนะคะคดีติดตัวอีกไม่มีโดนเขายึดพาสปอร์ตอีกกลับมาก็ไม่ง่ายกลับมาก็ใช้ชีวิตไม่ง่ายได้เงิน 3,000 กับ38คดีเนี่ยเหรอมันไม่ใช่นะคะ
ทำงานใช้แรงงานนู่นนี่นั่นยอดไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายไปอีกโดนทุบโดนตีโอ้โห
อืม
และที่สำคัญผิดกฎหมายอย่างที่คุณบอกไปถ้าคุณรอดจากความทรมานตรงนั้นแล้วกลับมาสู่แผ่นดินแม่ได้คุณก็ไม่รอดคดีและไม่รู้ว่ากี่คดีความเสียหายเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ